ยาดมส้มโอมือทำมาจากอะไร เจ้าหน้าที่ฝ่ายวิชาการสถาบันการแพทย์แผนไทย กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับยาดมส้มโอมือว่า ยาดมส้มโอมือทำมาจากเปลือกส้มโอมือบดแล้วตากแห้ง นอกจากนั้นอาจจะมีส่วนผสมของสมุนไพรอื่นๆที่มีสรรพคุณแก้วิงเวียนศีรษะ หน้ามืดตาลาย เช่น ผิวมะกรูด ยาหอม พิมเสนน้ำ ซึ่งนับเป็นผลิตภัณฑ์ยอดนิยมสำหรับผู้สูงอายุ ในกรณีของวันหมดอายุของยาดมส้มโอมือนั้น ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ปี หรือหลังจากวันผลิต ฉะนั้นผู้ซื้อควรสังเกตที่ข้างกล่องว่าผลิตตั้งแต่เมื่อไหร่ แจ้งวันหมดอายุไว้หรือไม่ มีเลขที่อย.กำกับหรือเปล่า อย่างไรก็ตามท่านเจ้าหน้าที่บอกว่าสมุนไพรที่เป็นผงหากถูกความชื้นก็จะสามารถขึ้นราได้ง่าย ซึ่งในกรณีของยาดมส้มโอมือ หากผู้ใช้ใช้เสร็จแล้วไม่ปิดฝาทันที ความชื้นจากภายนอกก็อาจเข้าไปในเข้าไปตามรูของหลอดยาดมได้ ซึ่งในกรณีของยาดมส้มโอมือ ถ้าใช้แล้วเปิดฝาทิ้งไว้นานประมาณ สามสิบ วัน ก็ไม่ควรนำมาดมอีกต่อแล้ว เพราะความชื้นจากอากาศจะทำให้สมุนไพรเกิดเชื้อราขึ้นได้ หากสงสัยว่ายาดมส้มโอมือจะขึ้นราหรือไม่นั้น ให้แกะหลอดยาดมออกมา หากผ้าผ้าห่อสมุนไพรเปลี่ยนสี มีขนราขึ้นรอบๆก็ควรทิ้งไปทันที ไม่ควรนำมาสูดดมต่อ เพราะการสูดดมขนราเข้าไปในหลอดลมนั้น จะทำให้เกิดอันตรายกับระบบทางเดินหายใจได้ ขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลจากเพจ เจาะเวลาหาอดีต